ส่งเข้ามาบ้านญาตินะคะ จะเข้ามาดูมะม่วง อยากมาเก็บมะม่วง แต่ปรากฏว่าพอเห็นบ้านแล้วก็อยากจะช่วยเนาะ เพราะคนเช่าเขาออกไปแล้ว แต่ว่าทิ้ง ทิ้งสิ่งของไว้ คุณครูก็ อดไม่ได้ ญาติญาติสนิทนะคะเขาอยู่กรุงเทพว่าจะมาสงกรานต์แต่เปลี่ยนใจไม่มาแล้วนะคะ สภาพบ้าน ถ้า กวาด เนาะถ้ากวาดถ้ากวาดถ้าถูทำความสะอาด มันก็จะไม่ไม่สกปรกมากนะ ก็ยังพอจะมีคนอื่นมาเช่าต่อได้เนาะ ก็คือวันนี้คุณครูว่างก็ช่วยสักชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะ อยากให้บ้านบ้านมันสะอาด สะอาดขึ้นบ้าง สะอาดขึ้นบ้างเนาะถ้าเราปล่อยทรุดโทรมไม่กวาดไม่อะไรเนี่ย มันก็จะแลดูสกปรกมากนะ คนเช่าเขาก็คือคนเช่าไม่ใช่บ้านเขาเนาะ เนี่ยพี่นับถือกันเป็นพี่ชายเลยเนาะพี่ชายน้องชายเจ้าของบ้านเนี่ยเขาอยู่กรุงเทพค่ะ ว่าจะมาแต่เขาไม่มาเนาะคนเช่าเขาก็ออกเขาก็ปล่อยแบบ สกปรกค่ะ ก็คือไม่ใช่หน้าที่คุณครูหรอกที่จะต้องมาทำแต่ว่าทำสักนิดนึงนะคะทำทำสักนิดนึง กวาด กวาดแล้วก็เอาขยะออก มันก็จะดูดีเนาะ เผื่อจะมีคนอื่นมาเช่าเขาก็จะได้มีรายได้นะ บ้านเช่านี่ก็หลังละสามพันค่ะ อยู่บ้านไผ่บ้านเกิ้งค่ะ คนเช่าเขาก็เช่ามานานเป็นสิบปีแล้วค่ะ แต่เขาออกไปเขาก็ทิ้งสัมภาระ คุณครูก็จะเคลียร์ช่วยพี่ชายน้องชายเนาะที่เป็นเจ้าของบ้านเราสนิทกันมาก ก็จะทำเท่าที่ทำได้ค่ะ สักชั่วโมงสองชั่วโมงน่าจะน่าจะดูดูดีขึ้นนะคะ มีจิตอาสาโดยที่เขาไม่ได้ขอร้อง ไม่ได้ขอร้องแต่เราทำว่าจะมาเอามะม่วงอย่างเดียวนะ แต่มะม่วงมันก็สูงสูงต้องหาไม้มามาสอย แต่ก่อนอื่นเราก็ช่วยพี่ชายเราก่อนเนาะ ให้บ้านสะอาด สักนิดหนึ่งสะอาดขึ้นสักหน่อยหนึ่งหลังละสามพันเนาะ บ้านเช่าหลังละสามพันค่ะ มีข้างบนต้องสองห้องค่ะ นี่ คนเช่าเขาไปแล้วเขาก็ไม่เก็บไม่ทำความสะอาดให้นะ คุณครูก็จะมาช่วย พี่ชายน้องชายเจ้าของบ้าน ให้มันดูดีขึ้นนิดนึงนะ อะไรไม่ใช้ก็จะขนลงให้หมดค่ะ สงสารค่ะ สงสาร เผื่อจะได้มีคนมาเช่า เขาจะได้ มีเงินส่งธนาคารเห็นไหมมีห้องน้ำต้องสองห้องข้างบนข้างล่าง เนี่ย มีระเบียงด้วยค่ะ โอ้ บ้านหลังละสามพัน